นี่ดูฟองโฟมเขานะครับผม เห็นนะ ฟองโฟมเนียนละเอียดเนียนนุ่มแบบนี้ครับ และที่สำคัญเลยคือไม่ต้องมาปั๊มให้เมื่อยมือกว่าจะล้างรถเสร็จเหมือนกระบอกฉีดโฟมแบบเดิมๆครับต้องมานั่งปั๊มกันกว่าจะล้างรถเสร็จคันหนึ่งกล้ามขึ้นปวดแขนกันเลยทีเดียวครับนี่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกระบอกฉีดโฟมอัตโนมัติแบบนี้ครับ นี่เขามีสายชาร์จมาให้พร้อมเลยนะก็เปิดยางกันน้ำตรงนี้ออกครับเสียบชาร์จเข้าตรงนี้เนาะนี่เห็นไหมเป็นแบตเตอรี่ในตัวด้วยใช้งานแบบไร้สายครับผมแล้วก็ฟองโฟมที่ออกมาเห็นไหมครับ เนียนละเอียด แบบนี้เลยช่องให้สามารถมองดูครับเห็นไหมว่าน้ำยาเหลือแค่ไหนอย่างไรนะครับผมแล้วมีตัวเลขบอกว่าสองลิตรนะกระบอกตัวนี้ความจุสองลิตรเลยเพียงเท่านี้เรื่องการล้างรถของคุณก็เป็นเรื่องสนุกไม่น่าเบื่ออีกต่อไปแล้วนะ เผื่อกรณีที่เราใช้งานเสร็จแล้วเราเสียดายน้ำยาที่อยู่ในนี้มันยังไม่หมดเนาะแล้วเรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดอาจจะเก็บไว้สักวันสองวันสามวันแล้วกะว่าจะมาฉีดใช้งานอีกทีนึงนี่ครับปุ่มสีส้มๆตรงนี้กดระบายแรงดันเข้าออกครับอย่าปล่อยให้มีแรงดันคาอยู่ในนี้นานๆสะสมแรงดันทิ้งไว้นานๆหลายๆวันนะนี่ครับกดระบายแรงดันตรงนี้ปุ่มสีส้มฟังเสียงนะ กดจนกว่าเสียงลมเขาจะหายไปครับเท่านี้ก็เป็นการระบายแรงดันเข้าออกครับอุปกรณ์ก็จะอยู่กับเราได้นานคุ้มค่ากับเงินที่เราต้องจ่ายไปนะผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ